สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Dean's Talk by KKBS Dean ค่ะ รายการที่จะพาท่านผู้ชมไปพบกับข่าวสารและก็กิจกรรมต่างๆนะคะที่เป็นที่น่าสนใจและก็น่าติดตามนะคะของคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะพบกับดิฉันค่ะรองศาสตราจารย์ดร.เพ็ญศรีเจริญวานิชคณบดีคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีเป็นประจำทุกเดือนค่ะวันนี้เราพบกันนะคะเป็นเดือนมิถุนายน 2564 ค่ะก็จะขออนุญาตเล่าถึงเรื่องราวต่างๆข่าวสารของคณะนะคะที่เราได้ดำเนินการในช่วงเดือนพฤษภาคมต่อเนื่องมาจนกระทั่งถึงเดือนมิถุนายน 2564 ค่ะเรายังพบกันในรูปแบบเดิมนะคะนั่นคือจะต้องใส่หน้ากากอนามัยเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์โควิดก็ยังมีอยู่เรื่อยๆนะคะก็ต้องดูแลสุขภาพแล้วก็รักษาความปลอดภัยนะคะแล้วก็ดูแลสุขภาพกันต่อไปค่ะนะคะวันนี้เราพบกันผ่านสถานที่ก็แปลกตาไปจากเดิมนะคะเพราะว่าวันนี้เราออกมาข้างนอกค่ะไม่ได้อยู่ที่คณะนะคะก็คงจะเห็นลักษณะที่แตกต่างไปนะคะตรงนี้ค่ะก็จะขอเรียนท่านผู้ชมว่าตรงนี้คือโรงแรมบายาสิตา at KKU ค่ะเป็นโรงแรมของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะที่ร่วมทุนกับคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีค่ะรายละเอียดของโรงแรมนี้จะได้เล่าในขั้นตอนต่อไปนะคะค่ะก็จะเห็นถึงความแปลกตาแปลกใจนะคะแล้วก็เป็นสีสันที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นอัตลักษณ์และก็ความมีเอกลักษณ์ของสถานที่แห่งนี้ค่ะค่ะเดี๋ยวเรามารู้เรื่องราวของโรงแรมมายาสิตา at KKU กันค่ะ ค่ะเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองนะคะการที่จะต้อนรับทุกท่านค่ะมาใช้บริการนะคะในวันที่ 5 กรกฎาคม 2564 ค่ะเรามีเนี่ยค่ะของที่ระลึกที่จะมอบให้นะคะแต่ของที่ระลึกนี้จะมอบให้สำหรับผู้ที่ส่งน้ำใจให้เราเช่นเดียวกันนะคะถ้าท่านเข้ามาชมนะคะในรายการนี้นะคะมาเป็นผู้ชมในรายการนี้อย่าชมเฉยๆค่ะช่วยกรุณากดแชร์ด้วยนะคะกดแชร์ให้ได้มากที่สุดค่ะสำหรับท่านที่กดแชร์ คลิปนะคะของรายการนี้ค่ะ เราจะเก็บรวบรวมข้อมูลท่านไว้นะคะ แล้วเราก็จะมาคัดเลือกผู้ที่จะได้รับรางวัลนี้ค่ะนะคะ ซึ่งมี 2 รางวัลนะคะ 1 อันอยู่ในมือของดิฉันนะคะ แล้วก็อีกอันนึงอยู่ทางด้านหลังค่ะ เราเตรียมไว้ค่ะสำหรับผู้ที่โชคดีนะคะ ที่จะมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการสนับสนุนบายาสิตากับเรา อันนี้คือแก้วนะคะ แต่ไม่ใช่แก้วธรรมดาค่ะ เป็นแก้วสแตนเลสค่ะ มี ขนาดใหญ่พอสมควรนะคะ แล้วก็เก็บความเย็นได้ดีมากๆเลยค่ะ เรามี 2 รางวัลค่ะ อย่ารอช้านะคะ ถ้าดูคลิปของรายการแล้วช่วยกดแชร์ค่ะ ท่านใดที่กดแชร์ ท่านจะมีสิทธิ์ที่จะได้รับรางวัลนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะประกาศผลผู้ที่ได้รับรางวัลค่ะ ในวันที่ 5 กรกฎาคม 2564 นะคะ แล้วท่านก็สามารถมารับรางวัลได้ที่โรงแรมบายาสิตาค่ะ ที่ร้านกาแฟเรานะคะ จะได้รับแก้วสแตนเลสนี้ไปพร้อมกับเครื่องดื่มที่ท่านสามารถเลือกได้เต็มแก้วเลยค่ะ แล้วก็ทุกครั้งนะคะ หลังจากที่มีแก้วนี้แล้วค่ะ เหมือนแก้วพิเศษเลยค่ะ เพราะว่าหลังจากมีแก้วนี้แล้วทุกครั้งที่มาซื้อกาแฟหรือซื้อเครื่องดื่มที่โรงแรมบายาสิตา ท่านจะได้รับส่วนลดพิเศษนะคะ จากการที่ท่านเป็นเจ้าของแก้วนี้ค่ะ ก็เชิญทุกท่านร่วมรายการนะคะ อย่าลืมค่ะ กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วท่านจะมีสิทธิ์ได้รับแก้วนี้ทันทีค่ะ ก็จะขออนุญาตเล่าข่าวแรกก่อนนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญและก็มีผู้สอบถามมาค่ะว่า เรื่องค่าเทอมของมหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้จะเปิดภาคการศึกษาหรือเปิดเทอมของปีการศึกษา 2564 แล้วนะคะ มหาวิทยาลัยขอนแก่นเรามีนโยบายในเรื่องของการช่วยเหลือนักศึกษา การช่วยเหลือผู้ปกครองนะคะ ในการที่จะแบ่งเบาภาระหรือในการที่จะสนับสนุนในการเรียนอย่างไรบ้างนะคะ วันนี้ก็ขออนุญาตนำมาเป็นประเด็นแรกประเด็นที่สำคัญเลยในการพูดคุยกันค่ะ ค่ะ ก็มีผู้สอบถามมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ปกครองค่ะ แล้วก็รวมไปถึงนักศึกษาใหม่ด้วยนะคะ ได้สอบถามมาว่า ปีนี้มหาวิทยาลัยขอนแก่นมีการคืนค่าธรรมเนียมการศึกษา 10% เหมือนปีที่ผ่านมาหรือไม่นะคะ ก็ขออนุญาตตอบตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็ยืนยันได้เลยค่ะว่ามหาวิทยาลัยขอนแก่นเราคำนึงถึงการช่วยเหลือสนับสนุนนะคะ แล้วก็การดูแลนักศึกษานะคะ เรายังมีมาตรการ ในเรื่องของการคืนค่าธรรมเนียมการศึกษาหรือค่าเทอม 10% เช่นเดิมค่ะนะคะ ซึ่งการคืนค่าเทอม 10% นี้นะคะ ก็ถือเป็นการช่วยเหลือนะคะในมาตรการที่ 1 เท่านั้นเองนะคะ แต่จริงๆแล้วมาตรการความช่วยเหลือเนี่ยมีมากมายเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ถ้าเปรียบเทียบค่ะกับมหาวิทยาลัยชั้นนำในระดับประเทศค่ะ ก็จะพบว่า ค่าเทอมหรือค่าธรรมเนียมการศึกษาของมหาวิทยาลัยขอนแก่นของเราเนี่ยถูกที่สุดแล้วนะคะ ค่าเทอมเราถูกอยู่แล้ว แล้วเรายังคืนให้อีก 10% ค่ะ ซึ่งการคืนก็ไม่ยากเลยค่ะ การคืนก็สามารถติดต่อที่คณะได้เลยนะคะ หลังจากที่จ่ายค่าเทอมไปแล้วก็ไปขอรับคืนนะคะ เพื่อจะได้คืนเงินส่วนนี้กลับไปเต็มจำนวนเลยค่ะ 10% นะคะ จากจำนวนเงินที่จ่ายไปได้รับคืนนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ ง่ายนิดเดียวไปติดต่อที่การเงินของคณะนะคะ เราก็จะดำเนินการคืนเข้าบัญชีนักศึกษาให้ทันทีเลยนะคะ ซึ่งใช้เวลาไม่นานค่ะ อันนี้เป็นหนึ่งมาตรการในเรื่องของการคืนค่าเทอม จริงๆแล้วค่าเทอมก็ไม่ได้แพงนะคะ เทียบกับมหาวิทยาลัยอื่นๆก็ถูกอยู่แล้ว แล้วก็คืนให้ 10% นะคะ อันนี้ก็เป็นมาตรการที่1ค่ะ ยังมีมาตรการอื่นๆอีกมากมายที่ทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ ได้สนับสนุนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทุนการศึกษานะคะ มหาวิทยาลัยได้ตั้งงบประมาณต่อปีอยู่ประมาณมากกว่า 75 ล้านบาทเลยค่ะ เพื่อช่วยเหลือสนับสนุนให้ทุนการศึกษาสำหรับนักศึกษาที่อาจจะมีความเดือดร้อนในเรื่องของค่าเทอมนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีการสนับสนุนอื่นๆนะคะ มีการจ้างงานนักศึกษานะคะสำหรับนักศึกษาที่ต้องการทำงานพาร์ทไทม์หรือทำงานในช่วงที่มีเวลาว่างนะคะ นอกจากนั้นยังสนับสนุนในเรื่องของการมีคอมพิวเตอร์ให้ยืมเรียนตลอดเทอมนะคะ ตลอดภาคการศึกษาอีกนะคะ มากกว่า 2,000 เครื่องนะคะ ค่ะ ก็ยังมีเรื่องของการสนับสนุนในเรื่องของการใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ มีจุดสัญญาณกระจาย Wi-Fi ทั่วทั้งมหาวิทยาลัยค่ะ นักศึกษาสามารถมาใช้ Wi-Fi ในมหาวิทยาลัยฟรีนะคะ โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นการเรียนออนไลน์ นักศึกษาก็สามารถเข้ามาใช้บริการในมหาวิทยาลัยได้นะคะ นอกจากนั้นค่ะ ก็ยังมีเรื่องของการลดนะคะ ค่าหอพักให้นักศึกษาอีกนะคะ ทั้งหอพักข้างในมหาวิทยาลัยขอนแก่น แล้วก็หอพักที่เป็นเครือข่ายของมหาวิทยาลัยขอนแก่น เราก็มีการเจรจาพูดคุยเพื่อให้ผู้ประกอบการได้ลดค่าหอพักให้กับนักศึกษานะคะสำหรับนักศึกษาที่แม้ว่าจะเรียนออนไลน์ แต่ก็มาอยู่ที่ขอนแก่นนะคะ แล้วก็ต้องเช่าหอพักค่ะ ก็จะได้รับการดูแลช่วยเหลือในเรื่องของการลดค่าธรรมเนียมหอพักนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของมาตรการที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นได้ดูแลนะคะ ก็มีอีกหลายส่วนเลยทีเดียว สามารถติดตามข้อมูลได้ตามเว็บไซต์ แล้วก็ได้ตามเพจของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ แล้วก็มาถึงในส่วนของคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีค่ะ ก็มีคนถามมาว่า เอ๊ะ แล้วคณะเรามีมาตรการช่วยเหลือสนับสนุนอะไรอีกบ้างนะคะ ของเรานะคะ เราตั้งงบประมาณในการช่วยเหลือในเรื่องของทุนการศึกษานะคะ ไว้ปีหนึ่งนะคะ แต่ละปีนะคะ เราตั้งอยู่ประมาณ 1.5 นะคะ หรือ 1,500,000 บาทนะคะ ถึงประมาณ 2 ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะ เพื่อสนับสนุนสำหรับนักศึกษาที่มีความเดือดร้อน และก็ต้องการการสนับสนุนในเรื่องของทุนการศึกษาค่ะ เรามีคอมพิวเตอร์นะคะ ให้ นักศึกษาค่ะได้ยืมเรียนนะคะเป็นคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กค่ะนะคะยืมเรียนได้ตลอดเทอมเลยนะคะเรามีอยู่350 เครื่องนะคะก็สามารถที่จะมายืมได้ค่ะแล้วนอกจากนั้นค่ะคณะเราเองเราก็มีอุปกรณ์ต่างๆมีสิ่งสนับสนุนต่างๆนะคะจุดกระจายสัญญาณ Wi-Fi นะคะรวมไปถึงสตูดิโอออนไลน์นะคะที่เรามีห้อง Smart Classroom นะคะที่จะสามารถใช้ในการสนับสนุนการเรียนออนไลน์และเพราะฉะนั้นก็ฝากไปถึงท่านผู้ปกครองแล้วก็นักศึกษาใหม่แล้วก็รวมถึงนักศึกษาปัจจุบันค่ะขอให้มีความเชื่อมั่นนะคะมีความสบายใจว่าค่าเทอมที่ท่านจ่ายนั้นเป็นค่าเทอมที่ถูกที่สุดแล้วแล้วก็ยังมีการคืนค่าธรรมเนียมให้อีกนะคะ 10% แล้วยังมีมาตรการความช่วยเหลือต่างๆมากมายนะคะก็ขอให้ ทุกคนเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวนักศึกษาเองนะคะแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องค่ะก็ติดตามข้อมูลข่าวสารของมหาวิทยาลัยขอนแก่นและก็ข้อมูลข่าวสารของคณะได้นะคะในเว็บไซต์แล้วก็ในเพจของคณะแล้วก็เพจของมหาวิทยาลัยขอนแก่นหรือช่องทางอื่นๆของมหาวิทยาลัยต่อไปนะคะค่ะแล้วก็ มีอีกเรื่องนึงเลยนะคะผู้ปกครองอาจจะถามต่อไปว่าเอ๊ะแล้วทุนการศึกษาในปี 2564 นี้นะคะ จัดไว้ยังไงบ้างนะมีคนสอบถามมาเหมือนกันค่ะว่ากรณีที่เข้ามาเรียนแล้วนะคะถ้ามีปัญหาเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องของทุนการศึกษามีทุนการศึกษาสนับสนุนอย่างไรบ้างนะคะในปีการศึกษา 2564 นะคะน้องๆที่เป็นน้องๆปี 1 ฟังให้ดีเลยนะคะน้องๆปี 1 นะคะตอนนี้ค่ะนะคะเริ่มรับสมัครทุนการศึกษานะคะซึ่งเรียกว่าเป็นทุนต่อเนื่องนะคะซึ่งเริ่มมาแล้วตั้งแต่วันที่ 14 มิถุนายน 2564 ที่ผ่านมาค่ะแล้วก็จะรับสมัครไปเรื่อยๆค่ะจนถึงวันที่ 30 กรกฎาคม 2564 นะคะค่ะทำไมถึงจะต้องฟังให้ดีนะคะเพราะว่าทุนนี้เรียกว่าทุนต่อเนื่องถ้าน้องๆปี 1 ได้รับทุนนี้นะคะ 30,000 บาท นะคะ 30,000 บาทต่อทุนต่อปีนะคะจะได้รับทุนต่อเนื่องจนสำเร็จการศึกษาเลยค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุนนี้มีจำกัดต้องรีบเลยค่ะต้องรีบสมัครนะคะสมัครให้ทัน 30 กรกฎาคม 2564 ค่ะหลังจากสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมีกระบวนการคัดเลือกแล้วก็จะมีกระบวนการประกาศเพื่อที่จะมอบทุนการศึกษานะคะซึ่งทุนนี้ถ้าได้แล้วในปีที่ 1 จะได้ต่อเนื่องจนสำเร็จการศึกษาค่ะนะคะอันนี้เป็นทุนประเภทที่1นะคะทุนประเภทที่2ก็เป็นทุนทั่วไปก็คือเป็นการให้ทุนนะคะทุกปีนะคะแล้วก็คนที่ได้ทุนอาจจะไม่ใช่คนเดิมก็ได้อยู่ที่ผู้สมัครเข้ามาแล้วก็อยู่ที่การคัดเลือกของคณะกรรมการนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นปี 2 ปี 3 ปี 4 ก็ไปสมัครทุนที่เป็นทุนทั่วไปได้แต่สำหรับน้องๆปี 1 นอกจากสมัครทุนทั่วไปได้ยังสามารถสมัครทุนที่เป็นในลักษณะต่อเนื่องได้นะคะงบประมาณที่มหาวิทยาลัยจัดสรรไว้ในส่วนนี้มากกว่า 45 ล้านบาทเลยทีเดียวนะคะก็ หลังจากที่สมัครทุนของมหาวิทยาลัยแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็นทุนในระดับคณะค่ะสำหรับ KKBS เรานะคะ เราก็มีทุนในระดับคณะที่ได้เรียนแจ้งไว้แล้วนะคะ ว่างบประมาณการจัดสรรทุนของเราอยู่ที่ประมาณ 1.5 ถึง 2 ล้านบาทต่อปีนะคะ เพราะฉะนั้นก็ติดตามข่าวสารแล้วก็หาข้อมูลไว้นะคะ เตรียมข้อมูลเตรียมเอกสารไว้ เมื่อเปิดรับสมัครก็สามารถที่จะยื่นได้ทันทีนะคะ ซึ่ง งานทางด้านพัฒนานักศึกษาของเราจะมีเพจของ งานทางด้านพัฒนานักศึกษานะคะ ที่สามารถเข้าไปดูได้นะติดตามได้หรือว่าเพจของคณะเองก็ได้เช่นเดียวกัน รวมทั้งเว็บไซต์ของคณะค่ะ ค่ะข่าวสารที่สำคัญต่อไปนะคะค่ะเรื่องของน้องๆนักศึกษาปริญญาตรีก็ได้บอกข้อมูลไปทั้งหมดแล้วนะคะทีนี้ก็มาพูดถึงเรื่องราวของหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับระดับบัณฑิตศึกษาบ้างนะคะ หรือระดับปริญญาโทค่ะ มหาวิทยาลัยขอนแก่นเราค่ะนะคะ โดยคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีนะคะ เราก็เปิดเรียนโทแบบล่วงหน้านะคะ เรียนโทล่วงหน้าแล้วสะสมหน่วยกิตได้ด้วยนะคะ คือหลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิตหรือ MBA ค่ะ วิชาเอกธุรกิจสุขภาพค่ะนะคะ ซึ่งเป็นมิติใหม่ของการเรียนในระดับปริญญาโทนะคะ โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องจบปริญญาตรีนะคะ เป็นผู้ที่สนใจจบ มัธยมศึกษาปีที่ 6 ก็ได้นะคะ หรือจบปริญญาตรีแล้วก็ได้ หรือยังไม่จบก็ได้ค่ะ สามารถ สมัครเข้ามาศึกษาได้นะคะ เพื่อที่จะเป็นการเรียนล่วงหน้าค่ะ สามารถเก็บสะสมหน่วยกิตไว้ได้นะคะ ถ้า สนใจที่จะรับปริญญานะคะ ก็สะสมหน่วยกิตไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ถือว่าเป็นการเรียนแบบตลอดชีวิตค่ะ ซึ่งเป็นรูปแบบการเรียนแบบใหม่ หรือท่านที่จบปริญญาโทแล้วนะคะ แต่ไม่ได้เรียนทางด้านธุรกิจสุขภาพ มาวันนี้เราเห็นว่าธุรกิจสุขภาพเป็นเรื่องที่สอดคล้องกับชีวิตของผู้คนนะคะ อยู่ในแนวโน้มที่เป็น ทิศทางที่จะทำให้เกิดประโยชน์นะคะ ในการทำธุรกิจนะคะ หรือในการที่จะไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันนะคะ ก็สามารถมาเรียนหลักสูตรนี้ได้นะคะ ซึ่งเราเปิดเป็นชุดวิชาชุดวิชาไปเรื่อยๆ ให้สะสมนะคะ เพื่อที่จะทำให้มีความรู้ มีความเข้าใจแล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้ รวมทั้งก็จะได้เครือข่ายนะคะ ผู้ที่มาเรียนด้วยกันก็จะมี ความหลากหลายค่ะนะคะ มาจากเรียกว่าหลายภาคส่วนนะคะ ทั้งผู้ที่ทำงานทางด้านสุขภาพอยู่แล้วนะคะ หรือผู้ที่เป็นผู้ลงทุนในธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพนะคะ หรือเป็น นักศึกษาผู้ที่สนใจที่จะมีการทำงานวิชาการทางด้านธุรกิจสุขภาพนะคะ ก็จะมีความหลากหลายในกลุ่มผู้เรียนค่ะ แล้วก็มีความหลากหลายในกลุ่มผู้สอนด้วยนะคะ เรามีคณาจารย์ที่ร่วมสอนค่ะ เรียกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วก็เป็น ผู้ที่มีความรู้ความสามารถนะคะในด้านนี้โดยตรงนะคะมากกว่า 10 ท่านเลยทีเดียวนะที่จะมาให้ความรู้ค่ะนะคะซึ่งเราก็เชิญมาทั้งในระดับภูมิภาคนะคะในมหาวิทยาลัยขอนแก่นเองนะคะหรือภายนอกมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะท่านคณบดีจากหลายๆคณะที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์สุขภาพนะคะเช่นท่านคณบดีคณะแพทยศาสตร์ท่านคณบดีคณะสาธารณสุขศาสตร์นะคะหรือว่าท่านคณบดีคณะเภสัชศาสตร์เป็นต้นนะคะก็มาร่วมเป็นอาจารย์ให้พวกเราด้วยนะคะที่จะสอนในหลักสูตรนี้ค่ะนอกเหนือจากนั้นก็ยังมีผู้เชี่ยวชาญค่ะที่อยู่ภายนอกมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะทั้งในระดับท้องถิ่นแล้วก็ในระดับประเทศนะคะท่านคงได้เคยได้ยิน โรงพยาบาลอภัยภูเบศรนะคะท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลท่านก็จะมาเป็นอาจารย์พิเศษให้เราด้วยนะคะท่านประธานสมาพันธ์สปาแห่งประเทศไทยค่ะท่านก็จะมาเป็นอาจารย์พิเศษให้เราด้วยเช่นเดียวกันค่ะมีหลากหลายเลยทีเดียวนะคะติดตามข่าวสารได้ค่ะซึ่งเราได้ทำการเปิดตัวไปแล้วนะคะสำหรับหลักสูตรนี้ค่ะ ก็ได้รับความสนใจมากมายเลยทีเดียวค่ะแต่ก็ยังอยู่ในช่วงของการรับสมัครอยู่นะคะถ้าสนใจก็สามารถสมัครเข้ามาได้ค่ะนะคะตามข้อมูลที่ได้แจ้งไปนะคะหรือติดต่อมาที่เพจของคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีก็ได้ค่ะนะคะค่ะพวกเรายังรอทุกท่านอยู่นะคะมาร่วม ในกระบวนการการเรียนการสอนแบบใหม่นะคะได้ทั้งเพื่อนได้ทั้งเครือข่ายได้ทั้งความรู้นะคะแล้วก็เปิดมุมมองในการทำธุรกิจสุขภาพในอนาคตด้วยแถมยังสะสมหน่วยกิตไว้ได้ในคลังหน่วยกิตของมหาวิทยาลัยขอนแก่นเพื่อรับปริญญาภายหลังนะคะถ้าวันนี้ไม่พร้อมที่จะเรียนต่อเนื่องไปเรื่อยๆก็เรียนไปชุดวิชาหนึ่งก่อนนะคะพร้อมเมื่อไหร่ก็มาเรียนชุดวิชาที่2 3 4 5 ไปเรื่อยๆนะคะเกือบจะครบเมื่อไหร่ก็ค่อยสมัครเข้ามาเป็นนักศึกษาเราแล้วก็มาเรียนหน่วยที่เหลือนะคะหน่วยกิตที่เหลือแล้วก็ ครบแล้วก็ขอรับปริญญาได้เลยค่ะก็เป็นการเรียนแบบจัดการศึกษาตลอดชีวิตนะคะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนการสอนของหลักสูตรนี้ค่ะ ค่ะมาถึงเรื่องที่สำคัญนะคะค่ะที่ได้เกริ่นไว้ตอนแรกค่ะว่าวันนี้ค่ะเรามีการมาถ่ายทำนอกสถานที่นะคะซึ่งสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่อยู่ในมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะแต่ไม่ได้อยู่ที่คณะเรานะคะแต่เป็นสถานที่ที่เราค่ะคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีค่ะได้ร่วมทุนกับมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะเพื่อที่จะดูแลและก็ดำเนินการค่ะสถานที่แห่งนี้ก็คือโรงแรมบายาสิตา at KKU ค่ะ หลายท่านก็คงจะแปลกใจว่าเอ๊ะโรงแรมแห่งนี้อยู่ตรงไหนของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะก็อยู่เยื้องกับศาลเจ้าพ่อมอดินแดงค่ะซึ่งสถานที่แห่งนี้เดิมก็คือโรงแรมขวัญมอนะคะ เมื่อก่อนก็ทุกคนก็อาจจะเคยมาใช้บริการหรือเคยได้ยินชื่อเสียงค่ะณวันนี้ค่ะเราได้มีการปรับปรุงโรงแรมขนาดใหญ่เลยนะคะปรับปรุงเพื่อที่จะรองรับ นะคะเพื่อที่จะให้บริการทุกท่านได้ดียิ่งขึ้น ได้มาตรฐานยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็หลังจากที่ปรับปรุงโรงแรมแล้วก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงแรมบายาสิตา at KKU ค่ะ หลายท่านคงจะมีคำถามว่าบายาสิตาแปลว่าอะไรนะคะ เป็นภาษาไทยหรือไม่นะคะ ก็ขออนุญาตตอบตรงนี้เลยค่ะ เป็นภาษาไทยค่ะ แล้วก็เป็นภาษาไทยที่สละสลวยสวยงามด้วยนะคะ มีความหมายที่ดีด้วยค่ะ บายาหรือบายะนะคะ ก็มาจากคำว่าบายสีค่ะ หมายรวมไปถึงเรื่องของการต้อนรับ หมายรวมไปถึงเรื่องของการเป็นสิริมงคลนะคะ แล้วก็หมายรวมไปถึงเรื่องของความเป็นมิตรไมตรีค่ะ ซึ่งเป็นบุคลิกลักษณะของคนอีสานเรานะคะ ที่เราให้ความสำคัญกับเรื่องของการต้อนรับ และก็เรื่องของมิตรไมตรีค่ะนะคะ แล้วก็คำว่าสิตานะคะ สิตาแปลว่ารอยยิ้มค่ะนะคะ คนอีสานเราเป็นคนที่จิตใจดีค่ะ เป็นคนที่มีความเป็นมิตร แล้วก็เป็นคนที่พร้อมที่จะต้อนรับทุกคนด้วยรอยยิ้มนะคะ เพราะฉะนั้นบายาสิตานะคะ โดยรวมแล้วก็คือรอยยิ้มแห่งมิตรไมตรีนะคะ ที่แสดงถึงความ เป็นมิ่งมงคลและก็แสดงถึงการต้อนรับด้วยค่ะนะคะนี่ก็คือความหมายของบายาสิตานะคะ ซึ่งบายาสิตาค่ะ สไตล์ของการออกแบบนะคะ อัตลักษณ์หรือตัวตนของบายาสิตาก็คือโมเดิร์นอีสานผสานกับความภูมิใจของมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะโมเดิร์นอีสานก็คือมีความเป็นอีสานมีความเป็นพื้นถิ่นแต่มีความทันสมัยค่ะ นะคะและก็ นำความภูมิใจของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะเพื่อออกไปสู่ผู้รับบริการค่ะอันนี้ก็คือความเป็นบายาสิตาค่ะวันนี้เรามานั่งอยู่ตรงนี้นะคะที่บายาสิตาก็จะเห็นว่า ทั้งหมดนี้ค่ะมีการออกแบบแบบความตั้งใจแบบความมุ่งมั่นที่จะสะท้อนความเป็นมหาวิทยาลัยขอนแก่นและก็ความเป็นอีสานและก็ความเป็นบายาสิตานะคะการต้อนรับด้วยมิตรไมตรีแล้วก็รอยยิ้มที่สวยงามด้วยค่ะนะคะซึ่งบายาสิตาก็พร้อมที่จะเปิดให้บริการแล้วนะคะวันที่ 5 กรกฎาคม 2564 เนี่ยค่ะจะเปิดให้บริการครบทุกส่วนนะคะไม่ว่าจะเป็นส่วนของห้องพักนะคะก็จะเปิดรับตอนนี้เปิดรับจองแล้วนะคะแต่จะเปิดให้เข้าใช้บริการได้ก็คือวันที่ 5 กรกฎาคม 2564 ค่ะส่วนของห้องจัดเลี้ยงนะคะแล้วก็ส่วนของห้องอาหารห้องกาแฟนะคะแล้วก็อื่นๆด้วยนะคะที่เป็นบริการภายในโรงแรมค่ะก็ ขอเชิญชวนนะคะทุกท่านค่ะ ที่รู้จักมหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นอย่างดีหรือยังไม่รู้จักก็ตามนะคะถ้ามาที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะขอให้นึกถึงบายาสิตาค่ะมาทานกาแฟก็ได้นะคะมาทานขนมก็ได้หรือมาทานข้าวนะคะ หรือจะมาใช้บริการห้องพักก็ได้เช่นเดียวกันค่ะจุดที่ดิฉันนั่งอยู่ตอนนี้นะคะก็เป็นจุดที่อยู่ด้านหน้าของจุดเช็คอินหรือ reception นะคะ receptionist นะคะเขาก็จะยืนอยู่ตรงนี้นะคะเวลาที่มาก็จะมีคนต้อนรับอยู่แถวๆนี้นะคะซึ่ง การออกแบบก็จะมีความแตกต่างจากโรงแรมที่เราเคยเห็นแบบดั้งเดิมนะคะ เพราะว่าเราต้องการออกแบบให้มีความเป็นมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ ซึ่งเป็นศูนย์รวมของความภูมิใจในด้านต่างๆค่ะ จะเห็นนะคะ ซึ่งเรามีค่ะของใช้นะคะของโรงแรมเรานะคะ ที่อยู่ด้านหลังของดิฉันนี้นะคะ ก็จะมี กล่องนะคะ ซึ่งเป็นกล่องที่เราใช้สำหรับการเสิร์ฟอาหารในส่วนที่เป็น เช่นเวลาที่สั่งอาหารมาแล้วก็ส่ง Delivery นะคะ ก็จะมีกล่องที่เป็นอาหารว่างนะคะ เรามีแก้วน้ำด้วยค่ะ แก้วน้ำซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของบายาซิตานะคะ เรามีน้ำดื่มค่ะ น้ำดื่มนี้ต้องขออนุญาตเรียนทุกท่านนะคะ ว่าน้ำดื่มนี้เราสั่งมาจาก คณะเภสัชศาสตร์ค่ะ ความภูมิใจของมหาวิทยาลัยขอนแก่นคือโรงแรมแห่งนี้ทุกคณะเข้ามามีส่วนร่วมค่ะ ใครมีอะไรดีๆ ใครมีอะไรน่าภาคภูมิใจ เราจะนำมาประกอบนะคะ เป็นบริการที่ดีให้กับทุกท่านค่ะ น้ำดื่มนี้มาจาก คณะเภสัชศาสตร์ค่ะ ขนมบางส่วนจะมาจากคณะเทคโนโลยีค่ะ วัตถุดิบในการผลิตอาหารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นไข่ เป็นผักนะคะ ก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะมาจากคณะเกษตรศาสตร์ค่ะนะก็มีที่มาที่ไปนะคะ จากพวกเรานะคะที่นำสิ่งดีๆนำสิ่งที่เป็นความภูมิใจนะคะ มาร่วมให้บริการกับทุกท่านค่ะ เรามีสบู่นะคะ อยู่ข้างหลังด้านนี้นะคะ มีสบู่มีของใช้ที่จะอยู่ในห้องพักของโรงแรม อันนี้ก็มาจากคณะเภสัชศาสตร์เช่นเดียวกันค่ะ ยังมีอีกหลายอย่างนะคะ เรายังมีศูนย์วิจัยนะคะ ที่ในมหาวิทยาลัยขอนแก่น ที่วิจัยในเรื่องของกัญชงกัญชา ศูนย์วิจัยก็สนับสนุนนะคะ ในเรื่องของการ พัฒนาเมนูอาหาร พัฒนาเมนูเครื่องดื่ม ที่มีส่วนผสมของกัญชง เราก็มีเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะมีอีกมากมายหลายอย่างค่ะ ที่จะคอยบริการทุกท่านนะคะ ก็ขอให้มาสนับสนุนนะคะ คิดถึง มหาวิทยาลัยขอนแก่น คิดถึงบายาสิตาด้วยนะคะ เพราะพวกเรายังมีรอยยิ้มดีๆนะคะ ที่จะส่งยิ้มให้กับทุกท่าน และก็ยังมีบริการดีๆ ที่เป็นความภูมิใจของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ ที่รอที่จะให้บริการทุกท่านอยู่ค่ะนะคะ ซึ่ง ก่อนหน้านี้นะคะ เราก็มีพันธมิตรค่ะนะคะ ที่มาจับมือกับเราค่ะ ซึ่งพันธมิตรตรงที่สำคัญตรงนี้นะคะ ก็เป็นพันธมิตรที่จะมา ทำงานร่วมกันเพื่อสร้างให้มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ เป็นศูนย์กลางในเรื่องของเขาเรียกว่า Social E-commerce นะคะ ก็คือแอปพลิเคชันที่ชื่อ มูมอนะคะ มูมอก็มูคือ MOO นะคะ มูหรือหมู่นะคะ คนอีสานก็อยู่รวมกันเป็นหมู่ชอบไปไหนเป็นหมู่อย่างเงี้ยนะคะเรียกว่าคนไทยก็เหมือนกันค่ะ เราชอบมีสังคมเป็นหมู่คณะกันนะคะ มูก็คือหมู่นะคะ มอนะคะ มอก็คือ ร้านขายของนะคะ ร้านค้าที่เป็นมอนะคะ มูมอนะคะก็เป็นแอปพลิเคชันที่เกิดขึ้นมาใหม่ค่ะที่เน้นในเรื่องของ Social E-commerce ค่ะซึ่งมูมอก็มาจับมือกับโรงแรมบายาสิตานะคะเพื่อที่จะสร้างศูนย์กลางของ Social E-commerce ให้เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะโดยใช้บายาสิตานะคะเป็นจุดศูนย์กลางแล้วก็เป็นจุดที่จะสร้างการเรียนรู้ในเรื่องของ Social E-commerce ค่ะการจับมือในครั้งนี้ค่ะก็จะอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่มาใช้บริการนะคะสามารถจ่ายค่าอาหารจ่ายค่าที่พักนะคะจ่ายค่ากาแฟผ่านแอปพลิเคชันโมมอท่านก็จะได้รับส่วนลดนะคะแล้วก็สามารถเก็บสะสมไว้เพื่อที่จะเป็น ส่วนที่คืนประโยชน์กับผู้ใช้แอปนี้ภายหลังนะคะก็สนใจถ้าสนใจในเรื่องของแอปพลิเคชันโมมอก็ต้องมาที่บายาสิตานะคะลองมาโหลดแอปแล้วก็ลองมาจ่ายนะคะค่าอาหารจ่ายค่าใช้บริการผ่านแอปพลิเคชันโมมอนะคะก็จะได้รับคำแนะนำจากน้องๆที่อยู่ที่บายาสิตานะคะเป็นแอปพลิเคชันแบบใหม่ค่ะไม่ใช่ว่าซื้อผ่านแอปไปเท่านั้นหรือจ่ายผ่านแอปไปเท่านั้นแต่ท่านสามารถได้ประโยชน์จากการใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันด้วยนะคะก็จะเป็นการพัฒนาทั้งผู้ซื้อพัฒนาทั้งผู้ขายพัฒนาทั้งรูปแบบของการทำ social e-commerce แบบใหม่ด้วยนะคะอันนี้เราก็เปิดตัวไปเรียบร้อยแล้วนะคะในความสัมพันธ์และก็ในพันธมิตรที่เราร่วมกันระหว่างบายาสิตากับมูมอนะคะเพื่อทำ social e-commerce ด้วยกันค่ะค่ะข่าวสารในเดือนมิถุนายน 2564 ค่ะก็ครบถ้วนสมบูรณ์แล้วนะคะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านที่ติดตามข้อมูลจากพวกเรานะคะติดตามรายการจะได้เรื่องราวดีๆนะคะเพื่อที่จะสามารถนำไปสื่อสารต่อหรือว่านำไปใช้ประโยชน์ได้นะคะค่ะพวกเรายังมีข่าวสารดีๆอีกมากมายค่ะที่จะมาพบกับทุกท่านในทุกเดือนนะคะก็อย่าลืมติดตามพวกเราค่ะสำหรับท่านที่ติดตามเป็นประจำอยู่แล้วก็ขอให้ติดตามต่อไปนะคะเป็นกำลังใจให้ทีมงานพวกเราด้วยค่ะพวกเรายังพร้อมที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆแล้วก็นำข่าวสารดีๆมาสู่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะคะทุกเดือนค่ะค่ะอย่าลืมนะคะกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้พวกเราด้วยค่ะแล้วก็กด See First นะคะเพื่อที่จะแจ้งเตือนทุกข่าวสารความเคลื่อนไหวของ KKBS ค่ะได้ที่ facebook.com/kkbskku ค่ะแล้วก็อย่าลืม Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะที่ YouTube ค่ะช่อง KKBS Channel ค่ะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งที่ติดตามพวกเรานะคะแล้วก็ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆค่ะพบกันโอกาสหน้าค่ะวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ